สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะพอดีว่า ช่วงนี้ช่วงปีใหม่แล้วเนาะ ผมก็มาสวดมนต์ข้ามปีครับก็ถือโอกาสอวยพรเพื่อนๆ ผ่านช่องทางของผมเลยนะครับก็ ขอให้บทสวดมนต์ ข้ามปีนี้ที่ผมมาสวดมนต์ที่วัดนี้นะครับ ก็ขอให้บุญบารมีพระศรีรัตนตรัยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนนะครับในปีใหม่ที่ถึงนี้ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวกับคนรักกับลูกกับพ่อกับแม่บุพการีเรานะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงก็รวยเงินทองรวยทรัพย์สมบัติรวยความสุขนะครับก็ โอเคเดี๋ยวไปสวดมนต์กันเราไปกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ บรรยากาศสวดมนต์ข้ามปีนะครับ ผมอยู่ในอุโบสถแล้ว นะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุโบสถแล้วนะ เข้ามา จะสวด มนต์ข้ามปี นะครับก็ตอนนี้นั่งอยู่ที่อุโบสถแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเรารอสวดมนต์กันนะครับ